สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Daily Brief Planner รายการที่เรามานั่งคุยกันในทุกเช้าและทุกเย็น เพื่อเติมพลังความคิดและแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้กับวันทำงานและชีวิตของเรา เช้าวันอาทิตย์แบบนี้ ปกติแล้ว หลายคนจะหยิบสมุด planner หรือเปิดแอปปฏิทินขึ้นมา แล้วเริ่มจัดตารางเวลาสำหรับสัปดาห์ใหม่ที่กำลังจะมาถึง เรามักจะมองว่า time management หรือการจัดการเวลาคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตลงตัว แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่กำหนดคุณภาพของการทำงานเราไม่ใช่จำนวนชั่วโมงที่เรามี แต่คือพลังงานหรือ energy ที่เราสามารถใส่ลงไปในแต่ละชั่วโมงต่างหาก ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีเวลา แปด ชั่วโมงเต็มสำหรับทำงาน แต่ร่างกายเหนื่อยล้า หัวใจไม่มีไฟ สมองตื้อ คุณแทบจะไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้เลย แต่ถ้าคุณมีเวลาเพียง สอง ชั่วโมง ในช่วงที่ร่างกายเต็มไปด้วยพลังและสมาธิ คุณอาจจะสร้างสรรค์สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้เลยก็เป็นได้ นี่คือแนวคิดที่เรียกว่า Energy Management การจัดการพลังงานมากกว่าการจัดการเวลา และนี่คือหัวใจที่จะเปลี่ยนวิธีการวางแผนทั้งสัปดาห์ของคุณ หนึ่ง ทำความเข้าใจพลังงานของตัวเอง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการสังเกตตัวเองให้ดีว่า ช่วงเวลาไหนของวันเรามีพลังงานสูงที่สุด บางคนเป็น morning person ที่สมองแล่นตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยง บางคนกลับเป็น night owl ที่พลังงานสร้างสรรค์พุ่งสูงในช่วงค่ำ การรู้ว่า High Energy Window ของคุณอยู่ตรงไหน ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะมันจะช่วยให้คุณวางงานที่สำคัญที่สุด ไว้ในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด สอง ใช้พลังงานให้ตรงกับงาน ไม่ใช่งานทุกอย่างที่ต้องใช้พลังงานเท่ากันนะครับ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ลึกๆ เช่นการเขียน การคิดกลยุทธ์ การออกแบบ ควรทำในช่วงพลังงานสูง งานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ คิดตรรกะ ควรทำตอนที่สมาธิคุณมั่นคง งานที่เป็นกิจวัตร เช่นตอบอีเมล จัดไฟล์หรืออัปเดตเอกสาร ควรเก็บไว้ทำตอนพลังงานต่ำก็ได้นะครับ นี่แหละครับคือศิลปะของการแมทช์งานให้ตรงกับพลังงานที่คุณมีในแต่ละช่วงเวลา สาม สร้างจังหวะและการฟื้นตัว หลายคนเข้าใจผิดว่าการจัดการพลังงานคือ การบีบใช้พลังให้เต็มที่ แต่จริงๆ แล้วพลังงานก็เหมือนกล้ามเนื้อ ต้องมีจังหวะการพักเพื่อฟื้นตัวด้วย การนอนหลับที่มีคุณภาพ การออกกำลังกาย การพักสายตา หรือแม้แต่การเดินเล่น สิบ นาที ล้วนเป็นการเติมพลังงานให้เรามีไฟต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ สี่. วางแผนสัปดาห์แบบ Energy First ถึงตรงนี้ผมอยากชวนคุณลองเปิด planner ของคุณออกมา แล้วเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อย แทนที่จะถามว่า พรุ่งนี้ฉันมีเวลาเท่าไหร่ ให้ลองถามว่า ช่วงไหนของสัปดาห์ฉันมีพลังงานมากที่สุด และฉันจะใช้พลังนั้นไปกับอะไร วันจันทร์เช้า คุณอาจใช้เวลาช่วงพลังสูงไปกับการออกแบบ strategy วันพุธบ่ายอาจใช้ไปกับการประชุมสำคัญ ส่วนงาน routine เล็กๆ เช่น ตอบอีเมล จัดไฟล์ หรืออัปเดตเอกสาร ก็ควรจัดไว้ทำในช่วงเย็นที่สมองเริ่มเหนื่อย การจัดตารางแบบนี้จะทำให้ทุกชั่วโมงของคุณมีคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่แค่เต็มไปด้วยงาน สรุปและภารกิจประจำวัน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าในชีวิต ไม่ใช่การทำงานให้เยอะที่สุด แต่คือการใช้พลังงานอย่างฉลาดที่สุด ภารกิจของคุณสำหรับวันนี้คือ หยิบสมุดหรือเปิดแอปตารางงานของคุณออกมา แล้วลองเขียน High Energy Window ของแต่ละวันลงไป จากนั้นจัดลำดับงานสำคัญที่สุดของคุณให้ตรงกับเวลานั้น แล้วคุณจะพบว่าคุณภาพของงาน และความสุขในการทำงานจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และนี่คือ The Daily Brief เช้าวันอาทิตย์ ผมหวังว่าแนวคิดเล็ก ๆ เรื่อง Energy Management จะช่วยให้คุณออกแบบสัปดาห์หน้าได้อย่างมีพลังมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ